จากพระราชดำริและพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าได้ทรงตรัสไว้ว่า ข้าพเจ้าห่วงใยในศิลปะการช่างของไทย ที่จะถูกอิทธิพลของศิลปะวัฒนธรรมต่างชาติ โดยเฉพาะศิลปะวัฒนธรรมตะวันตกที่แผ่ขยายเข้าครอบงำอาจถึงคราวเสื่อมสูญได้ จึงมีความประสงค์จะทำนุบำรุงศิลปะการช่างของไทยให้พัฒนาถาวรสืบไป พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด กระทรวงศึกษาธิการหรือกระทรวงธรรมการในสมัยนั้น ได้ก่อตั้งกองช่างแกะไม้ขึ้น เพื่อทำแม่พิมพ์ภาพประกอบแบบเรียน โดยมีเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี เป็นผู้อำนวยการกองช่างแกะไม้ ในเวลาต่อมาได้ยกฐานะเป็นสโมสรช่าง และขยายกิจการนอกจากงานช่างเขียน ช่างแกะไม้ ได้เพิ่มช่างปั้น ช่างกลึง และช่างประดับมุก โดยมีอาจารย์เอ็ดเวิร์ดฮีลี เป็นอาจารย์ใหญ่โรงเรียนสโมสรช่าง ต่อมากระทรวงธรรมการต้องการฝึกหัดครูไปสอนในโรงเรียนต่างๆ ตามหลักสูตรใหม่ของสามัคยาจารย์สมาคม จึงเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนหัตถกรรมราชบูรณะ จัดเป็นโรงเรียนสอนวิชาพาณิชยกรรม เกษตรกรรม และศิลปกรรมขึ้นเป็นครั้งแรก โดยมีเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีเป็นผู้อำนวยการฝ่ายพาณิชยกรรม และพระอนุกิจวิทูลเป็นผู้อำนวยการฝ่ายหัตถกรรม แต่ยังไม่ได้สำเร็จสมดังพระราชหฤทัยที่จะทำนุบำรุงศิลปะการช่างของไทย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จสวรรคตเสียก่อน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสืบทอดพระราชดำริของสมเด็จพระบรมชนกนาถในวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาเปิดอาคารเรียน และได้พระราชทานนามว่าโรงเรียนเพาะช่าง
คำว่าโรงเรียนเพาะช่างนั้น เป็นคำที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และใครๆก็รู้จักคำว่าเพาะช่าง เพราะคำว่าเพาะก็หมายถึงว่าการบ่มการเพาะเมล็ดพืชพันธุ์จากไม่มีอะไรเลย เป็นการหว่านเมล็ดพืชพันธุ์ออกมาให้เจริญเติบโตให้ก้าวหน้า พระองค์ต้องการให้ปลูกเมล็ดพันธุ์พืชของเพาะช่างของช่างศิลป์ให้มีความเจริญก้าวหน้าจนกระทั่งพัฒนามาจนคนรู้จักไปทั่วโลกก็คือคำว่าเพาะช่าง
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจุฑาทุตธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย มาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการโรงเรียนเพาะช่าง ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ทรงบริหารโรงเรียนเพาะช่างนั้น ได้พัฒนาให้โรงเรียนเพาะช่างเจริญรุ่งเรืองเป็นอันมาก ได้รับความนิยมตั้งแต่พระมหากษัตริย์ เจ้านาย ข้าราชการ จนถึงบุคคลทั่วไป ตลอดจนชาวต่างประเทศ โดยเฉพาะเครื่องถม เป็นที่รู้จักแพร่หลายจนถึงปัจจุบันคือ ถมจุฑาทุตและพระองค์ยังได้ทรงจัดให้มีพิธีไหว้ครูช่างแบบอย่างโบราณขึ้น ในโรงเรียนเพาะช่างเป็นครั้งแรก เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม และได้ทรงคิดสีประจำโรงเรียนคือ สีแดงและสีดำ สีแดงหมายถึงเลือดของช่าง สีดำหมายถึงไม่ใช่ช่าง เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้ช่างทั้งหลาย ได้มีเลือดเป็นสีแดงอยู่เสมอ อย่าให้สีแดงของช่างจางหรือกลายเป็นสีดำ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าจุฑาทุตธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย ได้ทรงแบ่งผลกำไรจากการค้าของโรงเรียนเพาะช่าง ไปสร้างโรงเรียนช่างก่อสร้างขึ้นอีกแห่งหนึ่ง คือวิทยาเขตอุเทนถวาย โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนเพาะช่างแผนกช่างก่อสร้างอุเทนถวาย ปัจจุบันเป็นวิทยาเขตหนึ่งของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ประเทศไทยได้ประกาศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง โดยไทยได้เข้าร่วมกับฝ่ายอักษะ ทางฝ่ายสัมพันธมิตรนำโดยสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ได้ส่งเครื่องบินรบทำการทิ้งระเบิด ทำลายสถานที่สำคัญเพื่อตัดเส้นทางลำเลียงของกองทัพญี่ปุ่น และหนึ่งในสถานที่สำคัญนั้นก็คือโรงไฟฟ้าวัดเลียบและสะพานพระพุทธยอดฟ้า แต่ระเบิดได้พลาดเป้าจากที่หมาย ในวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด อาคารหลังกลางโรงเรียนเพาะช่างได้ถูกทำลายหมดสิ้น และต่อมาในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด อาคารริมถนนตีเพชรก็ถูกระเบิดทำลายลงอีกครั้ง การทิ้งระเบิดทั้งสองครั้งนี้นำความสูญเสียมาสู่ครูนักเรียนเป็นอย่างมาก แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจก็คือ องค์พระวิษณุกรรมทั้งสององค์ ยังคงปลอดภัยราวกับปาฏิหาริย์ และพระวิษณุกรรมทั้งสององค์ ยังคงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของครูนักเรียน และยังคงกราบไหว้จนถึงทุกวันนี้ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง โรงเรียนเพาะช่างก็ได้เปิดการเรียนการสอนตามปกติ แต่ยังไม่มีอาคารเรียนเนื่องจากโดนระเบิดทำลายไป ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า กรมอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ แต่งตั้งให้ศาสตราจารย์ประกิตบัวบุตร อาจารย์โรงเรียนเพาะช่าง ซึ่งได้รับทุนไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น เป็นผู้ออกแบบโครงการก่อสร้างอาคารโรงเรียนเพาะช่าง ศาสตราจารย์ประกิตบัวบุตรได้รับแรงบันดาลใจมาจากอาคารโตเกียว Academy of Fine Arts ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะตะวันตก ศาสตราจารย์ประกิตบัวบุตรจึงได้นำอาคารแบบตะวันตกมาผสมผสานกับศิลปะของไทยในแต่ละยุคสมัย ตัวอาคารจึงมีความสวยงามและเข้ากันอย่างลงตัว ศาสตราจารย์ประกิตบัวบุตรได้รับยกย่องว่าเป็นสถาปนิกคนแรกของประเทศไทย หลังยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ออกแบบอาคารทรงไทยประยุกต์ได้อย่างงดงามน่าทึ่ง อาคารเรียนของโรงเรียนเพาะช่างนั้น คือความสมดุลของศิลปะไทยและศิลปะตะวันตกที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว และยังเป็นอาคารทรงไทยประยุกต์หลังแรกของประเทศไทย ถือเป็นอาคารต้นแบบของอาคารสำนักงานราชการในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ ศาสตราจารย์ประกิตบัวบุตรได้ปรับปรุงหลักสูตรการเรียนการสอนใหม่ โดยพัฒนาตามหลักสูตร Academy ของอารยประเทศ นับเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่ได้เปลี่ยนแปลงมาศึกษาแบบศิลปกรรมสากล หลังจากได้ปรับเปลี่ยนหลักสูตรการศึกษาแล้ว โรงเรียนเพาะช่างก็ได้รับความนิยมอย่างสูง จนมีผู้สนใจเข้ามาเรียนเป็นจำนวนมาก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง โรงเรียนเพาะช่างได้ยกฐานะให้มีระดับเทียบเท่าวิทยาลัย ในสังกัดกรมอาชีวศึกษา หลังจากนั้น วิทยาลัยเพาะช่างก็ได้เปลี่ยนระบบไปสู่ วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด เพื่อยกฐานะทางการศึกษาวิชาชีพ ให้สูงถึงระดับปริญญาในฐานะคณะศิลปกรรม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด วิทยาลัยเพาะช่างก็ได้เปลี่ยนไปสู่สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล กิจการด้านการศึกษาของวิทยาเขตเพาะช่างนั้น ได้เจริญขึ้นตามลำดับเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะการเป็นผู้นำในการจัดนิทรรศการ จนกระทั่งวิทยาเขตเพาะช่างได้รับมอบหมายให้เป็นศูนย์ออกแบบงานของสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โรงเรียนเพาะช่างได้เปลี่ยนฐานะเป็นวิทยาลัยในสังกัดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ โดยใช้ชื่อว่าวิทยาลัยเพาะช่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ เปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี สี่ ปี มีสาขาการเรียนให้เลือกทั้งหมด สิบสาม สาขา คือ สาขาจิตรกรรมไทย สาขาประติมากรรมไทย สาขาหัตถศิลป์ สาขาหัตถกรรม สาขาเครื่องปั้นดินเผา สาขาเครื่องโลหะและรูปพรรณอัญมณี สาขาจิตรกรรม สาขาประติมากรรม สาขาศิลปะภาพพิมพ์ สาขาศิลปะการถ่ายภาพ สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ สาขาออกแบบภายใน และสาขาออกแบบผลิตภัณฑ์ โรงเรียนเพาะช่างได้ผลิตบัณฑิต ศิลปิน และบุคลากรทางด้านศิลปะ วรรณกรรม และบันเทิงให้กับประเทศมากมาย และมีศิษย์เก่าของโรงเรียนเพาะช่างกว่า สามสิบ คน ที่ได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ ใน สิบ ทศวรรษที่ผ่านมา โรงเรียนเพาะช่างได้สนองพระราชดำริและพระราชประสงค์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ ห้า และรัชกาลที่ หก ในการทำนุบำรุงศิลปะการช่างของไทยให้คงไว้ไม่ให้เสื่อมสูญ หากจะเปรียบสถานศึกษาแห่งนี้เป็นดั่งต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่นี้ก็ได้แผ่กิ่งก้านสาขา แห่งความสุนทรีและสวยงามไปทั่วสยามประเทศแล้ว